ผมคงไม่รอ 200,000 แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเลขที่ดีจริงๆประมาณ 144 เป็น 15อย่างเงี้ยก็คือประมาณว่าเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเราก็เก็บของกันเถอะเดี๋ยวตลาดหมีมันก็คงแย่กว่านี้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็มองว่าเป็นไปได้แต่ผมคงไม่อยู่ถึงตอนนั้นน่ะ
คุณหานเคยขึ้นบรรยายบนเวทีชาเองก็เคยไปฟังนะคะบอกว่ามีโอกาสที่บิตคอยน์จะขึ้นไป120,000นะคะตอนที่วิเคราะห์ไว้ก็ขึ้นไปถึงแล้วแหละแล้วก็ทะลุไปด้วยที่ 126,000 นะคะ best case 200,000อยากให้ขยายความตรงนี้ค่ะว่าวันนี้ความเชื่อตรงนี้ยังอยู่ไหม
ความเชื่อตรงนี้ยังอยู่แต่ว่าคิดว่าแบบผมคงไม่รอ 200,000 ผมคิดว่าถ้าราคาที่ผมอยากขายนะต่ำสุดคือประมาณ 144 อันนี้คือราคาต่ำสุดที่อยากขายถ้าเกิดมันขึ้นไป 18 คือแบบหนีแล้วอ่ะ bye bye ไม่อยู่แล้วเราดู possible case ที่จะหาว่าไป 200,000 ได้ไหมคือแบบมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้จริงๆถ้าเกิดสมมุติเราดูชาร์ตตาม MVRV ซึ่งต้องบอกก่อนว่า MVRV เนี่ยมันพูดให้คือมันดูอัตรากำไรขาดทุนของคนทั้งโลกแหละว่าเหมือนกับว่าตอนพีคอะมันอยู่ที่สัดส่วนเท่าไหร่แล้วพอเป็นหยัตยางออกมาแล้วอะเลข 200,000 มันเป็นเลขที่เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเลขที่ดีจริงๆประมาณ 144 เป็น 15 อย่างเงี้ยก็คือประมาณว่าเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเราก็เก็บของกันเถอะเดี๋ยวตลาดหมีมันก็คงแย่กว่านี้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็มองว่าเป็นไปได้แต่ผมคงไม่อยู่ถึงตอนนั้นน่ะ